ทะเลนั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคืนซัดกระเซ็น เช้าเย็นสำเนียงเคยยิน แม้นปีเราเป่าไปก็ได้ยิน จะให้สิ้นโมโห ซึ่งโกรธา ปฏิบัติการหยุดทิ้งกล่องเครื่องดื่มใช้แล้วขายได้มาที่ระยองแล้วนะครับ หยุดทิ้งขายได้หยุดทิ้ง
ขายได้
หยุดทิ้ง
ขายได้
ปฏิบัติการหยุดทิ้งกล่องเครื่องดื่มใช้แล้วขายได้เราจะพบกันที่โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินระยองวันที่ 8 สิงหาเวลา 13 นาฬิกานะครับ